สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกุมและลัคนากุมสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ซึ่ง เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องของ ความสัมพันธ์แล้วก็ลักษณะของเนื้อคู่คู่ครองนะครับจะเป็นอย่างไรแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาพยากรณ์กันเลยสำหรับผู้ที่เกิดราศีกุมลัคนากุมจุดกำเนิดทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือเล่นทางราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีกุมตรงนี้เนาะมีดาวชุมนุมกันเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์แต่ก่อนจะไปดูในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าลักษณะคู่ครองแล้วก็ ความรักความสัมพันธ์ของคนราศีกุมจะเป็นแนวไหนนะครับอันดับแรกให้นับจากเรือนตนุไป7ราศีจะไปอยู่ในตำแหน่งตรงกันข้ามนะครับเรียกว่าเป็นราศีตรงข้ามเรียกว่าปัตตนินะครับในทางโหราศาสตร์คำว่าปัตตนิเนี่ยมันหมายถึงคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่กรณีคู่ค้าคู่ลงทุนนะครับและยังรวมถึงคู่ศัตรูได้ด้วยเมื่อมี เจ้าเรือนอริมรณะวินาศหรือทุสถานภพเนี่ยมาสถิตที่เรือนปัตตนินั่นเองนะครับก็จะกลายเป็นคู่ศัตรูได้เช่นเดียวกันนะคู่กรณีคู่ศัตรูได้หมดทีนี้ ต้องบอกไว้ก่อนว่า อันนี้เป็นคร่าวๆเนาะอันเขาเรียกว่าอะไรความรักความสัมพันธ์เนี่ยเป็นลักษณะของความที่มันเป็นคร่าวๆเพราะว่ามันไม่ใช่ดวงเรา 100% คนเราเกิดมาดวงไม่เหมือนกันต่อให้เป็นราศีเดียวกันลัคนาเดียวกันแต่ดวงไม่เหมือนกันครับเพราะอะไรเพราะว่าอายุเราไม่เท่ากันเข้าใจไหมอายุของคนเราไม่เท่ากันดวงดาวก็จะคล้อยไปเรื่อยๆของมันคนเกิดก่อนดาวก็ย่อมเคลื่อนไปข้างหน้าใครเกิดทีหลังดาวก็ย่อมอยู่ข้างหลังนะครับอย่างเช่นดาวมฤตยูที่เดินนาน7ปีอะครับ บางคนเกิดมาอยู่ตรงนี้บางคนของผมมาเกิดมาอยู่ที่ราศีพิจิกเนี่ยบางคนจะอยู่ในราศีมังกรราศีเมษราศีกรกฎราศีกันแล้วแต่นะครับอะไรประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่า มันไม่เหมือนกันต่อให้ราศีเดียวกันลัคนาเดียวกันบางคนอาจจะบอกว่าอ้าวแล้วจะฟังทำไมในเมื่อมันไม่เหมือนกันคืออย่างนี้ครับมันมีความจุดเหมือนและจุดต่างในตัวคำว่าเหมือนหมายความว่าลัคนากุมเนี่ยหรือราศีกุมเนี่ยเกิดตรงนี้ปุ๊บดาวชุมนุมกันในเดือนกุมภาพันธ์อันนี้ได้รับผลเหมือนกันแต่ในพื้นดวงที่ตั้งรับเนี่ยไม่เหมือนกันเช่นคนราศีกุมบางคนอาจจะเป็นคนใจร้อนมากเลยอีกบางคนอาจจะเป็นคนที่จะเย็นหน่อยร้อนแต่จะเย็นหน่อยไม่ได้ร้อนไปซะแบบปีดปราดขนาดนั้นหรือบางคนเป็นคนที่ตัดสินใจช้ามากเลยไม่ชอบเปลี่ยนแปลงบางคนเปลี่ยนแปลงบ่อยมากเลยชอบการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับราศีเดียวกันลัคนาเดียวกันแต่นิสัยไม่เหมือนกันมันมีทุกแบบนะครับทุกราศีทุกลัคนามีทุกอย่างมีทั้งคนขี้เกียจมีทั้งคนขยันมีทั้งคน ได้ดีมีทั้งคนอาภัพมีทั้งคนโชคร้ายมีทั้งคนโชคดีมีทั้งคน ร่ำรวยมีทั้งคนจนมีทุกอย่างในทุก12ราศีนี่แหละคือความแตกต่างของมนุษย์เราคือดวงมันไม่ได้ทายง่ายขนาดนั้นถ้าง่ายขนาดนั้นเนี่ยป่านนี้โอ้โหค่าดูคงจะแพง มโหฬารนะครับเพราะอะไรเพราะทายอะไรก็ถูกพูดอะไรอนาคตก็เป็นเหมือนก็เป็นจริงได้หมดนะอะไรแบบนี้มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับมันมีความแตกต่างมีความละเอียดอ่อนของมนุษย์เราและมีการกระทำที่มนุษย์เราเป็นอะไรที่ยากแท้อย่างถึงที่สุดดังนั้นเนี่ยทำให้ไม่ได้ทายง่ายๆครับแต่ก็ไม่ได้ทายยากจนเกินเหตุแต่หมายถึงว่าไม่ได้ง่ายจนเกินไปแบบ ทายทุกคำพูดถูกทุกคำอันนั้นเป็นไปไม่ได้ไม่มีทางเป็นไปได้บอกเลยนะครับไม่มีทางเป็นไปได้เพราะธรรมชาติในจักรวาลเนี้ยไม่มีอะไรที่มันสมดุล 100% และไม่ใช่ไม่สมดุลด้วยคือหมายความว่าในความ หยินกับหยางอ่ะมันมีความทั้งมืดและสว่างความที่แม่นกับไม่แม่นใส่สิ่งที่ใช่กับไม่ใช่สิ่งที่ทำหรือไม่ทำ มนุษย์เราอ่ะต่อให้เราทายไปอ่ะแต่คุณไม่ทำมันก็ไม่เกิดผล ถ้าทายไปปุ๊บแล้วคุณทำตามมันก็เกิดผลดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าทุกอย่างจะดีจะร้ายอยู่ที่ตัวทำอย่างที่เขาบอกว่าดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวนั่นแหละมันก็หมายความว่าคนเราทำอะไรมันก็ได้อย่างนั้นดังนั้นเนี่ยถ้าอยากได้ดีก็ต้องแก้ดวงชะตา ที่ร้ายในดวงแล้วก็เปลี่ยนพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในสิ่งที่ดีนะครับผมศึกษาดวงมาเยอะในช่วงนี้จนแล้วก็ดวงเฉพาะดวงตัวเองด้วยนะ จนผมต้องรู้สึกว่ามันต้องปลงแล้วล่ะเพราะมันไม่มีสิ่งที่ดีจริงๆมันไม่มีสิ่งที่มันแบบเลิศเบอร์เลิศเลอ perfect ไม่มีแล้วก็ในหลักของคำพยากรณ์ก็บอกว่าไม่มีใครที่จะ ดีได้ 100% แล้วก็ไม่มีใครที่จะเสียได้ 100% เพราะทุกอย่างมันก็อยู่ที่เราปรับตัวแล้วก็ทุกอย่าง อาจจะดูร้ายไปหมดเลยในดวงเนี่ยเท่าที่ผมดูในดวงตัวเองนะดูเหมือนจะร้ายไปหมดเลยแต่มันก็ไม่ถึงกับ แย่ขนาดนั้นในบางจังหวะในบางเวลาแต่บางทีมันก็หืดขึ้นคอเหมือนกันนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกให้ทุกคนฟังว่า จังหวะทุกคนเนี่ยมันมีทั้งดีและร้ายแหละมันอยู่ที่ว่าอะไรเป็นอะไรคนที่ดวงดีอย่าคิดว่าดีตลอดชีวิตไม่ใช่เพราะว่าดาวจรมาร้ายก็คือร้ายเช่นอาทิตย์ราหูมาเจอกันยังไงก็ร้ายนะครับพุธราหูยังไงก็ร้ายนะครับดังนั้นเนี่ยต้องเข้าใจว่า ทุกอย่างอ่ะมันมีทั้ง ช่วงขาขึ้นและขาลงของทุกคนแต่อยู่ที่ว่าช่วงไหนเวลาไหนอายุไหนเท่านั้นเองนะครับที่เรามาทำความเรื่องของความรักบ้าง ที่ความรักเป็นราศีสิงห์เนี่ยคู่ครองค่อนข้างจะหยิ่งยโสนิดนึงนะครับคือพูดง่ายว่าราศีสิงห์เป็นราศีที่เป็นผู้นำรวมถึงอำนาจในตัวดังนั้นคนราศีสิงห์เป็นผู้ที่มีความพิเศษในบรรดา12ราศีเป็นราศีที่เขาเรียกว่าแรงที่สุดนะครับเป็นราศีที่แรงไม่ได้หมายถึงว่า ไม่ดีนะเป็นราศีที่แรงหมายถึงมีพลังในตัวเยอะมากเพราะเขามีอำนาจในตัวนะครับเพราะว่าเขาเกิดมาเขาได้ดาวอาทิตย์เป็นดาว ประจำตัว ดาวอาทิตย์เนี่ยคือดาวแห่งจุดศูนย์กลางระบบสุริยะจักรวาลนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าลืมว่ายังไงเขาก็เด่นที่สุดและอย่างหนึ่งคือด้วยความโดดเด่นนั้นน่ะจะดึงดูดคนเนี่ยเข้ามาหาเยอะแยะมากมายเหมือนกับดาวเคราะห์บริวารเขาเรียกว่า สัตตเคราะห์หรืออัฏฐเคราะห์นั่นแหละนะครับในทางโหราศาสตร์เนี่ยก็จะมาล้อมรอบดาวอาทิตย์แต่ไม่ใช่ทุกดวงนะตามจริงมันมีอยู่ทั้งหมด9ดวงเนาะในทางดาราศาสตร์มี9ดวง หมายถึงดาวพุธศุกร์โลกอังคารพฤหัสเสาร์ยูเรนัสเนปจูนพลูโตเนี่ยนะครับมี9ดวงแต่ว่าในทางโหราศาสตร์เราจะใช้ดาวทั้งหมด10ดวงรวมถึงดาวอาทิตย์ด้วยนะครับแต่ว่าดาวที่โคจรรอบดวงอาทิตย์จะมี9ดวงเหมือนกันแต่ไม่มีราหูกับเกตแต่ไม่มีดาวยูเรนัสกับไม่ใช่ขอโทษทีไม่มีดาวเนปจูนกับดาวพลูโตนะครับไม่มีเนปจูนกับพลูโตแต่มี ราหูกับเกตเข้ามาแทนเป็น9ดวงเหมือนกัน นี่แหละทีนี้ด้วยการที่อาทิตย์เนี่ยโดดเด่นหยิ่งยโสอีโก้เยอะแล้วก็รวมถึงการมีอำนาจในตนในตัวเนี่ยทำให้ราศีสิงห์เนี่ย เป็นคนที่พูดง่ายๆนะว่าถ้าราศี ถ้าเผื่อคู่คุณน่ะเด่น ดาวอาทิตย์เด่นในดวงชะตาจะเป็นคนที่ข่มคู่นะครับเป็นคนที่ข่มคู่เพราะว่าอะไรเพราะว่า คือเท่าที่ผมศึกษาและได้สัมผัสคนราศีสิงห์กับลัคนาสิงห์มาเนี่ยคนที่อาทิตย์เด่นเนี่ยจะเป็นคนที่ เหมือนกับ ข่มเหมือนข่มคนอื่นแต่บางทีเขาอาจจะไม่รู้ตัวนะครับแต่นิสัยเขาจะเป็นลักษณะข่มนะครับ เหมือนกับว่าอย่างเช่นคำพูดเนี่ยที่ผมเห็นบ่อยที่สุดก็คือคำว่าทำไมฉันทำได้แต่เธอทำไม่ได้ประมาณเนี้ย ผมจะเห็นบ่อยคำนี้เลยดังนั้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการแบบ เหยียดนิดๆนะแล้วก็เป็นลักษณะของการข่มเราข่มคนที่ต่ำกว่าเนี่ยนั่นแหละแต่เขาอาจจะไม่รู้ตัวว่าคำพูดเนี่ยมันดูไม่ดีมันทำให้ คนที่รับฟังอ่ะรู้สึกไม่ดีนะครับคำว่าฉันทำได้เธอทำไม่ได้อ้าวถ้าเราเหมือนกันงั้นเธอจะเป็นหัวหน้าฉันเหรอนั่นแหละอยากจะโต้ตอบกลับไปอย่างนี้นะว่าถ้าเปิดฉันเก่งเหมือนเธองั้นฉันก็เป็นหัวหน้าเธอแล้วฉันไม่ต้องมาเป็นลูกน้องเธอหรอกอยากจะพูดอย่างนี้นะครับอันเนี้ยถ้าเป็นผมนะผมคิดในใจแบบนี้เลยนะ แต่ถามว่าพูดไหมไม่พูดเพราะว่า เราเป็นลูกน้องเขาเราพูดไม่ได้ แต่เราแค่รู้สึกว่า ถ้าฉันเก่งกว่าเธอฉันต้องเป็นหัวหน้าเธอสิถูกป่ะ ลักษณะนี้อยากจะแบบตอกหน้ากลับเหมือนกัน แต่เราพูดไม่ได้เพราะน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องประเมินตัวเองแล้วก็พยายามไม่ใช่พูดทุกอย่างที่คิดนะเนาะนั่นแหละทีนี้เรามาดูกันต่อว่าลักษณะของคู่ครองของเราเนี่ยพอเป็น พอเวลาเป็นลักษณะของความที่เขาเรียกอะไรเหมือนกับ ความร้อนแรงความมีอำนาจอย่างเงี้ยก็จะทำให้เรารู้สึกว่าอึดอัดนิดหนึ่งคนราศีกุมเนี่ยเกิดเป็นราหูเนาะดาวประจำตัวเป็นราหูราศีกุมเป็นราศีประจำตัวดังนั้นเนี่ยจึงหมายความว่าคนราหูเนี่ยหรือราศีกุมลัคนากุมเนี่ยควรจะอยู่เบื้องหลังหรือพูดง่ายๆว่ายอมเขาบ้างเพราะถ้าไม่ยอมเนี่ยเตรียมตัวเลยความรักมีปัญหาคนราศีสิงห์ไม่ใช่ไม่ยอมนะครับคือผมก็คิดว่าเขาไม่เคยยอมให้ใครไม่มีวันลงให้ใครแต่ปรากฏว่าไม่จริง คนราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์เนี่ยถ้าดาวอาทิตย์ด้อยอะครับหรือเรียกว่าดาวอาทิตย์ไม่เด่นในดวงชะตาหรือดาวอาทิตย์เสียในดวงชะตาเนี่ย คำว่าเสียไม่ได้หมายถึงเสียมากมายนะคำว่าเสียเราเรียกว่าเสียแต่ตามจริงไม่ใช่มันหมายถึงดาวอาทิตย์เนี่ยอ่อนกำลังหรือไม่ค่อยมีกำลังทำให้คนคนนั้นเนี่ยเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนมากขึ้นแล้วก็เป็นคนที่ เวลาสิงห์เขาหลงอะไรอะครับเขาจะหัวปักหัวปั๊มเลยเขาจะเหมือนกับว่าฉันต้องเอามาให้ได้คำว่าอีโก้ที่บอกว่าเอามาให้ได้เนี่ยบางทีอะถ้าเราเล่นตัวถ้าเราหยิ่งถ้าเรารู้สึกว่าแบบ ฉันก็มีคุณค่าในตัวเองนะ คนราศีสิงห์ก็ต้องยอมเพราะอะไรเพราะว่าตัวเองเนี่ยเคยพูดกับคนอื่นไปว่าฉันจะต้องทำแบบนี้ให้ได้ฉันจะต้องอย่างนั้นให้ได้กลัวเสียหน้าคำว่ากลัวเสียหน้านี่แหละเลยทำให้เขาอะติดกับดักตัวเองทำให้เขาอะต้องยอม ซีโรราบให้กับคุณดังนั้นเนี่ยคุณต้องเลือกดูก่อนคุณต้องเข้าใจเขาก่อนว่าเขาจะมีบริบทแบบนี้ได้แบบไหนบ้างนะครับดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าผมไม่อยากทำให้ความรักเป็นการแก้แค้นหรือเป็นลักษณะของการชิงดีชิงเด่นว่าใครต้องเลิศใครต้องยอมใครใครต้องอะไร ความรักไม่แต่ต้องยอมกันถ้าไม่ยอมก็จบ ถ้าไม่อารุ่มอร่วยกันก็จบเพราะอะไรแข็งกับแข็งชนกันมีใครชอบถูกปะยกเว้นจะเป็นคนที่แบบประเภทแบบคล้ายๆว่าซาดิสน่ะคือแบบชอบอะไรที่มันเถื่อนๆดิบๆอันนั้นน่ะอาจจะชอบแต่คนปกติทั่วไปอ่ะไม่ชอบหรอกนะครับถูกไหมเราก็ชอบความรักที่อ่อนหวานอ่อนโยนนะครับเป็นคนที่แบบคนนึงแข็งคนนึงอ่อนเนี่ยมันจะต้องแมทกันแบบนี้เหมือนขั้วบวกขั้วลบที่มาเจอกันแล้วมันดึงดูดกันไม่ใช่ว่าเป็นขั้วบวกเหมือนกันแล้วผลักกันมันจะผลักกันนะสิถูกไหมครับหรือขั้วลบเหมือนกันก็ผลักกันเช่นเดียวกันเพราะว่าอะไรไม่มีใครนำใครมีแต่คนตามมีแต่คนยอมกันเกินไปดังนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่า เนี่ยต้องเลือกให้ดีนะครับต้องเลือกให้ดี คำว่าดวงสมพงษ์ต้องเข้าแล้วล่ะนะครับคือหลายคนจะชอบดูดวงสมพงษ์กันเนาะแต่ช่วงนี้น้อยตั้งแต่ กลางปีที่แล้วปี68เนี่ยเริ่มดูน้อยลงแล้วก่อนหน้านั้นนี่คือดูกันอุตลุดนะเรื่องของแบบอาจารย์ดูให้หน่อยว่าหนูกับเขาเป็นคู่กันไหมอะไรเงี้ยจะเยอะมากเลยแต่หลังๆมาเนี่ยเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะก็เลยทำให้อาจคือต้องบอกไว้ก่อนว่า ราคาต่อดวงมันคือราคานั้นดังนั้นพอเวลาจะดู2ดวงก็ต้องเบิ้ล2ไงก็เลยทำให้หลายคนอาจจะแบบว่า รู้สึกว่ามันอาจจะดูราคาแรงไปนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะไม่ค่อยดูกันแล้วเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแต่สมัยก่อนไม่ได้คิดว่ามันจะแพงอะไรหรอกก็เลยคิดว่าดูได้ก็ดูกันดูกันเยอะเลยดูกันฉ่ำเลยครับ มันแบบหลายหลายคนเนี่ยบางคนเนี่ยประทับใจมากเลยเวลาดูกับผมเนี่ยอันนี้ไม่ได้อวดตัวเองนะแต่เล่าให้ฟังว่าบางคนประทับใจเรามากดูตัวเองไม่พอโอ๊ยอาจารย์ชอบ งั้นดูสามีบางคนดูลูกให้อย่างเงี้ยประจำครับผมจะได้แบบเบิ้ลอย่างเงี้ยประจำมากเลยแต่หลังๆมาเนี่ยจะน้อยลงมากเพราะว่าไม่ใช่ว่าถ่ายไม่ถูกไม่ดีเพราะหลายคนก็ชมและผมก็พยายามรู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีขึ้นแต่ด้วยเศรษฐกิจมันไม่ดีอะเนาะมันก็เลยทำให้บางทีอาจจะแบบมีการเกี่ยงงอนกับราคานิดหนึ่งอะไรแบบเนี้ยคือบางทีมีรายจ่ายเยอะต้องไปจ่ายอย่างอื่นไม่ได้จ่ายตรงนี้คือมันจะดูก็กระไรอยู่อะไรแบบเนี้ยก็เข้าใจทุกคนนะแต่ว่าตัวผมเองก็ต้องกินต้องอยู่เหมือนกันเนาะเป็นลักษณะนี้ก็เอาเป็นว่ามันก็ โทษใครไม่ได้หรอกทุกอย่างมันคือเศรษฐกิจโดยรวมเนาะ อ่ะต่อ ทีนี้คือเมื่อวานเนี้ยผมไปเปิด เจอหลายอย่างแปลกเหมือนกันทำไมถึงไปเจอเรื่องพวกนี้ก็ไม่รู้ เขาบอกว่า ตอนนี้เข้าสู่ภาวะสงครามโลกครั้งที่3แล้วหรือยัง หลายคนอาจจะบอกว่ายัง บางคนก็บอกว่าคืออย่างโหรหลายคนเนี่ยออกมาประกาศเลยว่า ไม่มีสงครามโลกครั้งที่3แต่ว่าจะเป็นสงครามย่อยสงครามตัวแทนหรือเรียกว่าสงครามเย็นนั่นเองผสมผสมกันคือแบบไม่รุนแรงมากเพราะว่าเราเรียนรู้จากบทเรียนสงครามโลก2ครั้งแล้วนะครับเลยทำให้ไม่ค่อยมีคนจะก่อชนวนสงครามสักเท่าไหร่แต่ มีหลายคนนักวิชาการหลายคนเนี่ยออกมาพูดอันนี้เป็นแค่การวินิจฉัยของเขาเท่านั้นนะเราอย่าเพิ่งคิดว่าใช่หรือไม่ใช่คือเขาบอกว่าตั้งแต่ทรัมป์ที่อยากได้กรีนแลนด์เนี่ยแล้วก็สหประชาชาติของโดยเฉพาะ UN เนี่ยเขาก็จะเป็นลักษณะของการที่แบบ sanction เรื่องของ เงินดอลลาร์จะเทขาย อะไรเกี่ยวข้องกับดอลลาร์อย่างเงี้ยทำให้อาจจะหมดน่าเชื่อถือเรื่องของดอลลาร์ไปอันเนี้ยมันตรงตัวกับเรื่องของฮวงจุ้ยเลยครับฮวงจุ้ยเคยบอกก่อนหน้าที่จะปี 2567 บอกไว้ว่า ยุค9นี้ที่มาเนี่ยตั้งแต่ปี 67 เนี่ยครับเป็นต้นไป 20 ปีเงินดอลลาร์จะเสื่อมอำนาจลงนะครับอเมริกายังอยู่ยังเป็นผู้นำเหมือนเดิมแต่จะเสื่อมอำนาจเรื่องของดอลลาร์นะครับพูดว่าเราทำอะไรอเมริกาไม่ได้แต่ดอลลาร์จะเสื่อมลงนะครับอันนี้ทำได้แล้วก็เป็นจริงด้วยหลังจากปี 67 มาเริ่มเห็นข่าวตกต่ำเรื่อยๆครับแล้วก็ทรัมป์ก็พยายามไปยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นๆเลยทำให้ ปัญหาเนี่ยเริ่มมากระทบกับดอลลาร์เรื่อยๆอย่างเช่นไป เขาเรียกอะไรไปยึดใช่ไหมไปยึดเงินของรัสเซียอะไรเงี้ยครับที่แบบว่าแล้วก็จะแบบว่าถ้าเผื่อยุโรปทำก็จะไป ยึดเงินในสวิฟ ในการเขาเรียกว่าการ แลกเงินน่ะอะไรแบบเงี้ยมันก็เลยทำให้ทุกอย่างเนี้ยเลวร้ายลงอะไรประมาณเนี้ยก็เลยทำว่านี่แหละอาจจะเป็นก่อจุดชนวนสงครามโลกครั้งที่3ก็เป็นไปได้แต่ฟังหูไว้หูนะครับไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เกิดขึ้นดังนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดนะครับแต่เอาเป็นว่าการพยากรณ์เขาบอกว่าส่วนใหญ่เขาบอกว่ายังไม่เกิดสงครามโลกครั้งที่3นะครับเป็นแค่การสงครามย่อยๆเท่านั้นเองของระหว่างรัฐต่อรัฐประเทศต่อประเทศนะครับไม่เกี่ยวกับลุกลามขนาดนั้นแต่ก็ไม่ใช่ว่ามีสิทธิ์เป็นไปไม่ได้เพราะผมเนี่ยรู้สึกจากเซนส์ว่า มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้แต่ยังไม่สามารถบอกได้ 100% แต่รู้แค่ว่ามันจะต้องเกิดเหตุชนวนสงครามใหญ่เกิดขึ้น แต่จะลุกลามไปถึงสงครามโลกครั้งที่3คือดับทันหรือเปล่านะครับก็อันนี้ว่าอีกทีหนึ่งเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคธาตุไฟมันคือการแบบทำลายล้างอ่ะมันก็ต้องเกิดแต่จะเกิดในรูปแบบใดเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของกุมภาพันธ์นะครับเรื่องเข้าเรื่องของเราบ้างกุมภาพันธ์ไม่มีอะไรมากนะครับเพราะเราพูดถึงเรื่องความรักอย่างเดียวแต่ดาวชุมนุมกันเต็มเลยในเรือนกุมเนี่ยนะครับมันจะกระทบไปในเรือนสิงห์นะครับต่อให้ไม่มีดาวในราศีสิงห์ก็ตามทีนี้พอมันจะหมายถึงว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยหล่อหลอมเป็นตัวคุณเนี่ยเป็นลักษณะนิสัยแล้วก็การแสดงออกการสื่อสารออกมาเป็นแบบนี้เลยทำให้มันอาจจะกระทบกับคนราศีสิงห์หรือ จำไว้นะครับคู่เราไม่ใช่ราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์ไม่ใช่ จะใช่ก็ได้ไม่ใช่ก็ได้สามารถเป็นได้ทั้งหมดไม่ได้หมายถึงว่าเราต้องเลือกคนราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์มาเป็นคู่ไม่ใช่และผมแนะนำเลยนะว่าอย่าเลือกคนราศีสิงห์เด็ดขาดลัคนาสิงห์ได้แต่ราศีสิงห์อย่านะเพราะอะไรเพราะว่าเขานิสัยแรงมากเลยนะครับคือพูดง่ายๆว่าแต่คนราศีกุมรับได้นะเป็นราศีเดียวที่รับราศีสิงห์ที่แรงได้แต่บางคนอาจจะรับไม่ได้เพราะว่าด้วยความแรงของราศีสิงห์นะครับราศีสิงห์ในอีโก้เยอะมากยิ่งกว่าลัคนาอีกลัคนาบางทีเขายังอ่อนได้ไงอย่างเช่นเขาเกิดลัคนาสิงห์แต่อาทิตย์เป็นนิดอาทิตย์เป็นประอย่างเงี้ยเขายังอ่อนกำลังลงทำให้เขาอ่ะมีความแบบซอฟลง ไม่ได้หมายถึงว่าแข็งกร้าวเชิดหน้า10องศาตลอดเวลา แม้กระทั่งอยู่กัน2ต่อ2ก็ยังเชิดหน้านะครับอะไรแบบเนี้ยมันก็รู้สึกว่ามันอึดอัดไหมอะไรประมาณนี้นะครับเอาผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันเนาะไม่งั้นจะโดนข่มนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อที่ อาทิตย์เนี่ยพอเจอกระดาวพุธจะเป็นการเซ็นสัญญาแปลว่ากุมภาพันธ์หรือ ช่วงวาเลนไทน์เนี่ย จะมีคนจดทะเบียนสมรสเยอะมากเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะ LGBT ได้แล้วด้วยก็จะมีกลุ่มพวกนี้เข้ามาเพิ่มอีกนะครับอาทิตย์เจอกระดาวศุกร์คู่ทรัพย์คู่โชคจะมีคนที่ เขาเรียกว่าได้ ได้ อะไรสักอย่างกันซึ่งกันและกันหมายความว่าคนหน้าตาดี ไม่มีตังค์มาชอบพอกับคนที่ หน้าตาไม่ดีแต่มีตังค์อ่ะมันก็เลย match กันถ้า match กันมันก็ดีไปแต่ถ้าหมายถึงว่าหลอกลวงกันอันนี้ไม่ดีนะเพราะมันจะมีดาวคู่หลอกลวงอยู่นะเดี๋ยวจะบอกต่อไปอาทิตย์เจอกับอังคารแตกหักอุบัติเหตุผ่าตัดแตกแยกเลิกลาหย่าร้างพูดได้ว่ามีทุกกรณีดังนั้นเนี่ยจะมีคนที่หย่าร้างกันเยอะมากด้วยในปีนี้ไม่ได้หมายความว่าจะมีคนที่แต่งงานเยอะเท่านั้นแต่จะมีคนหย่าร้างในวาเลนไทน์หรือเดือนนี้เยอะมากเช่นเดียวกันครับมากเป็นประวัติการณ์เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรื่องของคือแปลกประหลาดนะ <coughs> ในสมัยก่อนที่ยังไม่ใช่ยุคโซเชียลอะครับมันจะเป็นยุคที่แบบคนแต่งงานกันเยอะแต่เราอาจจะไม่ได้ยินข่าวว่าคนเลิกกันแต่ว่าคือเราก็ innocent เนาะตอนเด็กเนี่ยเราก็ไม่เข้าใจ ว่าอ้าว มันมีคนเลิกกันในวันวาเลนไทน์ด้วยเหรอทั้งที่วันวาเลนไทน์เป็นวันแห่งความรักคนต้อง แบบคนชอบกัน แบบ แอบชอบกันมาแสดงความรู้สึกมาจีบกันมา สมหวังลงเอยกันในวาเลนไทน์ไม่ใช่เหรอทำไมมามีคนมาเลิกกันพอหลังๆมาเรื่องมีโซเชียลเข้ามาเยอะๆเนาะคือเราก็เกิดยุค 90 นะดังนั้นเนี่ยยุค 80 90 นี่แหละดังนั้นเนี่ยก็หมายความว่าเราก็ทันอยู่นะครับก็เลยทำให้หมายถึงทันโลกที่มันยังไม่มีเทคโนโลยีอ่ะ ทีนี้ก็เลยทำให้ตัวเราเนี่ยอ๋อเข้าใจว่า มันมีการเลิกลากันทุกวันนั่นแหละปกติยิ่งวาเลนไทน์ยิ่งเลิกกันเยอะนะครับมีรักเยอะมีสมหวังเยอะแต่ก็มีเลิกเยอะคือพูดว่ากลุ่มเลิกกับกลุ่มสมหวังมันคนละกลุ่มกันแต่ก็มีเหมือนกันในวันเดียวกันนี่แหละนะครับนั่นคือบางคนเนี่ยเลิกวันนั้นแล้วก็ไปรักใหม่กับอีกคนคนหนึ่งในวันนั้นด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือพูดกันว่าสลับรางกันแบบวันนั้นเลยแหละเยอะแยะมากมายดังนั้นเนี่ยก็ เข้าใจโลกมากขึ้นนะครับก็พยายามเข้าใจนะครับแล้วก็พยายาม เสพข่าวด้านนี้เพื่อจะมาช่วยเหลือพวกคุณนี่แหละนะครับทางที่มันก็ไม่ใช่เรื่องของผมนะแต่ผมก็จำเป็นต้องเสพและต้องรู้ต้องพยายามศึกษาแล้วก็เข้าใจแล้วก็หาวิธีการแก้เพื่อจะมาช่วยเหลือพวกคุณนี่แหละนะครับอ่ะต่อไป อังคารกับราหูจะมี passion กันมากคือหมายความว่าหลงไปกับเทศกาลนี้กันเยอะมากนะครับศุกร์ราหูเขาโจราระวังภัยมือที่3มาเยอะแยะเลยครับในปีนี้แล้วก็เดือนนี้ด้วยนะครับหมายถึงเดือนกุมภาเนี่ยก็ต้องมาระวังเรื่องของการลักซ้อนนะครับ บางคนโสดไม่จริงนะครับโสดแต่ปากแต่พันธะมีเพียบนะครับต่อไปพุธราหูคู่คดีความเนี่ยจะมีการหย่าร้างกันเยอะนะครับอย่างที่บอกไปแล้วก็อาทิตย์ราหูมีการใส่ร้ายใส่ความอีกต่างหากดังนั้นเนี่ยต้องพึงระวัง มันจะดูสวยงามเหมือนทุ่งลาเวนเดอร์แต่จริงๆแล้วอ่ะข้างนอกสดใสข้างในเป็นโพรงครับผมอยากจะบอกว่าอย่ายึดติดกับวันวาเลนไทน์อย่ายึดติดกับเดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์นี้ทุกอย่างคือวันวาเลนไทน์ได้หมดสำหรับเราขอแค่เป็นวันที่ถูกต้องและเป็นวันที่ถูกใจ ถูกต้องกับถูกใจต้องมาพร้อมกันอย่ามีแต่ถูกใจไม่มีถูกต้องเพราะมันไม่ยืดไม่ยาวไม่ถาวรนะครับดังนั้นเช็คดวงก่อนที่เราจะรู้แต่เอาเป็นว่าอย่าคาดหวังกับวันวาเลนไทน์ในปีนี้ทั้ง12ราศีนั่นแหละครับผมบอกไว้เลยว่าข้างนอกสุขใสข้างในเป็นโพรงทุกอย่างมันมีปัญหารออยู่ข้างหน้าแต่ข้างนอกจะสุขใสวิธีการแก้คือ คุยกันไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งจริงจังเพราะเดี๋ยวมันก็คงต้อง จบความสัมพันธ์นั้นอีกไม่นานเช่นเดียวกันเพราะดูแล้วอะมันปะทะกันนะดาวปะทะกันนะครับถึงจะอยู่ในเรือนตนุดูเหมือนจะดีนะแต่ดาวปะทะกันเองนะครับทั้งดีทั้งร้ายก็เลยกลายเป็นว่ามีทั้งดีและร้ายแต่มันจะต้นร้ายปลายดีหรือต้นดีปลายร้ายเท่านั้นเองครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ